6 บัตรนะพี่6ใบอะโอ้
คนแรกก่อนเลย
โอ้ยแสนดีข้อมูลดูข้อมูลก่อนดูข้อมูล
แคท
แคทอี
เนี่ยทุบสีเขาเนี่ย
ไอ้
อย่าไปทุบประตู
ผมจองพื้นนี้
พี่ไม่ต้องทุบเสาแล้วพี่ทุบพื้นมันก็พังนะพี่
ผมจองพื้นนี้ผมจองพื้นนี้
ถ้าขึ้นรูปตรงไหนมาตก
มาเนี่ยเออคนละพื้นเลยเนี่ยมา
พี่หวาน
จบเลย
เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมทำลาย
เดี๋ยวเอาล็อกทองออกเอาล็อกทองออกเอาล็อกทองออก
ให้หมด
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยกองเอาไอ้กองไอ้เหี้ยหนวด
ช่างหัวล็อก
ไม่เอาล็อก
ช่างหัวกล่อง
หน่วยทุบ
จัดการครับผมใครคอนใกล้พัง
คลิกขวาดูที่คลิกขวาได้เผื่อมันฝัง
ใครคอนใกล้พังไปซ่อมนะ
ไม่มีคอนนี้
โอ้ยต้องไม่บอกว่าตัวนี้จะได้เอาของมาเพิ่ม
อย่าทำบ้านกูอย่า
สร้างมาแล้ว
มันน่าจะไม่ได้ดูหรือเปล่าวะไม่ได้ดูมันขึ้นอยู่
มันไม่กลับมาแล้วแหละ
ครับการรีถอนฟรี
ไม่ประเด็นคือไม่คนอื่นวิ่งไปตั้งกว้าง
AI